การคาดการณ์อุบัติเหตุในขณะใช้ถนนร่วมกัน กับ สิบ บทเรียนจริงจากงานสืบสวนอุบัติเหตุเชิงลึก กรณีที่ สี่ ไฟส่องสว่างกับการคาดการณ์อุบัติเหตุ จาก หนึ่งพันห้าร้อย กรณีอุบัติเหตุเชิงลึกที่มีผู้เสียชีวิตพบจำนวนความรุนแรงในตอนกลางคืนมากกว่าในตอนกลางวัน ทั้งๆที่มีจำนวนการเดินทางน้อยกว่า โดยเฉพาะช่วงเวลา หนึ่งทุ่มถึง สามทุ่ม ที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่าช่วงเวลาอื่น ส่วนสำคัญหลักคือการมองเห็น ความสว่างใช้ในการเดินทางจึงมีความสำคัญมาก หนึ่ง ไฟฟ้าส่องสว่าง จะให้แสงสว่างไปตามแนวถนน ทำหน้าที่ควบคู่ไปกับเส้นจราจร และอุปกรณ์นำทางอื่นๆ และอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือนำแนวทางในตอนกลางคืนในวิสัยระยะไกล ทำให้ผู้ขับขี่รับรู้ทิศทางของถนนที่กำลังจะมุ่งไปว่าเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตาม ไฟฟ้าส่องสว่างนี้มีความสำคัญเป็นอันดับรองในบางช่วงถนนที่มีอยู่ในปัจจุบัน เราจึงพบว่ายังขาดอุปกรณ์ส่วนนี้ในโครงสร้างถนน และยังขาดการบำรุงรักษาอยู่หลายบริเวณ สอง ไฟฟ้าส่องสว่างจากยานพาหนะ ทั้งนี้เป็นส่วนที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อจะใช้ถนนร่วมกันในตอนกลางคืน โดยเฉพาะไฟหน้าที่นำทาง ไฟท้ายที่ระบุตำแหน่ง และไฟสัญญาณเลี้ยว จากสถิติข้อมูลข้างต้น พบว่ายานพาหนะมีอุปกรณ์ส่องสว่างชำรุดมากกว่าประเด็นอื่นๆ ทั้งนี้ไฟต่ำและไฟสูงก็มีข้อจำกัดในการนำทาง กล่าวคือ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานยนต์หรือรถยนต์ทุกประเภท มีไฟหน้าอยู่สองระดับ หนึ่งระดับต่ำ ลำแสงจะส่องไปไกลได้ไม่เกินประมาณ สี่สิบ เมตร และระดับสูงได้ไกลประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เมื่อนำระยะหยุดปลอดภัยในแต่ละช่วงความเร็วมาเปรียบเทียบ ก็สามารถนำมาช่วยในการสนับสนุนในการคาดการณ์ได้ว่า ถ้าขับรถเร็วที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อใช้ไฟต่ำ ระยะหยุดปลอดภัยอาจจะไม่พอในการตัดสินใจ ในทำนองเดียวกัน เมื่อใช้ไฟสูงแล้วขับรถเร็วเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะหยุดปลอดภัยอาจจะไม่พอเช่นกัน จึงอาจพบเห็นกรณีอุบัติเหตุรถชนท้ายเกิดขึ้นได้บ่อย ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นรถคันหน้าที่มีอุปกรณ์ส่วนนี้ชำรุดเสียหายเช่นกัน ลองมาคาดการณ์เหตุการณ์อุบัติเหตุในขณะใช้ถนนร่วมกันในตอนกลางคืนที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องไฟส่องสว่างกันครับ กรณีรถบรรทุกใช้ไฟต่ำขับเร็วไม่มากนักและไม่ทันระวังว่ามีล้อรถหลุดอยู่บนผิวทางซึ่งแทบจะคิดวิเคราะห์ไม่ทันรถจึงเฉี่ยวชนและเสียหลักลงข้างทางในขณะขับขี่ควรเปิดไฟสูงเป็นระยะบ้างนะครับ ถนนที่ควบคุมการเข้าถึงที่ใช้ความเร็วได้ ถ้าไม่ทันระวัง เมื่อมียานพาหนะสักคันที่มีปัญหาในระหว่างรอการช่วยเหลือหรือการเคลื่อนย้าย ซึ่งได้หยุดอยู่บนผิวทาง รถที่ตามมาแน่นอนว่าจะไม่ใช่แค่คันเดียว ที่อาจจะมองไม่เห็นแล้วเกิดการพุ่งชนขึ้นได้ ควรให้สัญญาณจากตัวรถและเจ้าของรถควรออกมาจากรถโดยเร็ว กรณีชนท้ายเพราะรถคันข้างหน้าจอดนิ่งอยู่กับที่ที่ไหลทาง โดยเฉพาะรถบรรทุก รถทางการเกษตร และรถต่อประกอบ โดยผู้สูญเสียส่วนใหญ่เป็นผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่วิ่งที่ไหลทางเช่นกัน เมื่อจอดรถควรมีอุปกรณ์เตือนมาตั้งแต่ไกลเพื่อให้ผู้ใช้ทางคนอื่นได้ทราบด้วยนะครับ และกรณีที่ชะลอรถหยุดไม่ทันในบริเวณพื้นที่ก่อสร้างที่มีระบบการแจ้งเตือนที่ไม่ค่อยดี โดยเฉพาะเรื่องไฟส่องสว่างก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกัน
สิ่งที่ตามมาหลังเกิดอุบัติเหตุจะไม่มีวันเหมือนเดิม ความปลอดภัยทางถนนเป็นความสำคัญอันดับหนึ่ง พึงคาดการณ์อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในทุกขณะที่ใช้ถนนร่วมกันด้วยนะครับ สื่อนำเสนอเพื่อสร้างความตระหนักรู้ ไม่มีเจตนาซ้ำเติมครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบเพื่อเป็นวิทยาทานและขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ